อยากได้ยางรถยนต์ดีต้องอ่านรหัสยางให้เป็น เดี๋ยวมาดูกันครับผมยางรถยนต์นอกกับยางรถยนต์ ผลิตโดยคนไทยมีความแตกต่างกันยังไงครับ มาดูกันครับ มาดู ยางชั้นนำของต่างประเทศกันครับผม มาดูที่รหัสของแก้มยางว่า เป็นยังไง เริ่มกันด้วยที่ Treadwear สามหกศูนย์ ตัวเลขที่บ่งบอกความนิ่มหรือแข็งของยาง ซึ่งตัวเลขยิ่งมาก ยิ่งแข็ง สึกหรอยาก อายุการใช้งานยาว แต่จะมีความแข็งกระด้าง การเกาะถนนน้อย ไปเป็น Traction B Traction B คือบอกการเกาะถนนเมื่อถนนเปียก ซึ่งค่าตัวนี้จะมีจัดอันดับที่ดีที่สุดคือ เอ เอ น้อยที่สุดคือ C เป็น Temperature A คือการระบายความร้อนได้ดี ซึ่งค่าสูงสุดจะอยู่ที่ A ต่ำสุดคือ C เดี๋ยวไปดู ความแตกต่างของ ยางของบริษัทคนไทยผลิตครับผม ทำไมถึงมีราคาต่ำกว่ายาง ของต่างประเทศมาดูกันครับผม มาดูที่รหัสครับผม Treadwear ห้าร้อย แสดงว่ายางโดยบริษัทคนไทยนั้น มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า แต่ จะแข็งกระด้างกว่า ส่วนการยึดเกาะถนน เมื่อถนนเปียก ยางบริษัทคนไทยยึดเกาะถนนได้ดีกว่า เพราะว่าได้ A ของยางชั้นนำต่างประเทศนั้นได้ B ของไทยได้ A ส่วนการระบายความร้อน ของเนื้อยางได้เกรดเท่ากันครับผม นี่คือความแตกต่างครับ สรุปได้ว่ายางโดยฝีมือบริษัทคนไทย มีการยึดเกาะถนนได้ดีกว่า ยางบริษัทชั้นนำของต่างประเทศ แต่ยางของฝีมือคนไทยมีอายุการใช้งานที่ยาวกว่า แต่ จะ มีความแข็งแข็งกระด้างกว่ายาง ผู้ผลิตชั้นนำของต่างประเทศครับผม แก้มยางรถยนต์บอกถึงขนาดของยาง ความกว้างของหน้ายาง ความสูงของขอบยาง และ ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ไปดูที่แก้มยางกันครับผม อยากได้ยางดีต้องอ่านรหัสยางให้เป็น รหัส สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด คือบอกขนาดของยาง สองหกห้า คือความกว้างของหน้ายางซึ่งหน่วยเป็นมิลลิเมตร หกสิบ คือความสูงของขอบยางซึ่งคิดค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ของความกว้างหน้ายาง คือ สูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ายาง สองหกห้า มิลลิเมตร ส่วน อาร์ สิบแปด คือความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางวงล้อ คือนี่ครับ ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางวงล้อ